สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการปิดฟังก์ชัน Defragment บน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับมีข่าวมาล่าสุดนะครับว่าฟังก์ชัน Defragment นะครับอาจจะมีการทำงานผิดปกติสำหรับคนที่ใช้งาน Windows 10 เวอร์ชัน2004 นะครับอาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะครับใครที่ใช้งานอยู่นะครับเพราะว่าข่าวล่าสุดจากสำนักข่าวอันนึงนะครับในเรื่องของเว็บไซต์เนี่ยเขาแจ้งว่าเขามีการทดสอบว่า Windows 10 เวอร์ชัน2004 นะครับมีการรันการทำงานที่มากกว่าปกตินะครับอาจจะส่งผลกับตัว SSD นะครับที่เราใช้งานอยู่ก็เพราะว่าตัว SSD เนี่ยนับจำนวนครั้งในการอ่านข้อมูลใช่ไหมครับในการเขียนข้อมูลนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการเขียนข้อมูลบ่อยมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ SSD ของเราเนี่ยเสื่อมเร็วนะครับซึ่งหลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าอ่านข่าวนี้แล้วเอ๊ะเราจะไปปิดฟังก์ชันตรงนี้ดีไหมนะครับเผื่อว่าเกิดมันทำงานผิดปกตินะครับของ Windows ของเรานะครับจะได้ป้องกันไม่ให้ SSD ของเราเสื่อมเร็วนะครับซึ่งขั้นตอนในการปิดฟังก์ชัน Defragment อัตโนมัตินั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปิดฟังก์ชัน Defragment อัตโนมัตินะครับบน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับกรณีที่เกิดใครกังวลว่าไอตัวฟังก์ชัน Defragment อาจจะทำงานผิดปกติหรือเปล่าทำการเขียนเขาเรียกว่าเยอะกว่าปกติอาจจะส่งผลกับตัว SSD ของเราหรือเปล่านะครับเราปิดมันก่อนดีกว่าไหมอาจจะมาลองปิดดูก่อนก็ได้นะครับขั้นตอนในการปิดนั้นง่ายมากๆเลยครับกดไปที่ Search ครับ และพิมพ์คำว่า Defragment นะครับจริงๆคำว่าพิมพ์คำว่า DE ก็จะเจอเลยนะ Defragment นะครับตัวนี้นะครับ Defragment นะครับแล้วจะเจอไอคอนแบบนี้นะครับที่รูปจัดเรียงข้อมูลนะกดเข้าไปได้เลยครับ พอเรากดเข้ามานะครับในหน้า Defragment เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ Drive นะครับแล้วก็ตัวชนิดของ Drive นะครับแล้วก็วันที่ทำการจัดเรียงข้อมูลล่าสุดนะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าการจัดเรียงข้อมูลล่าสุดของเราวันไหนนะครับตรงนี้นะครับกรณีที่เราต้องการปิดมันนะครับให้มาสังเกตตัวนี้ครับข้างล่างนะครับคำว่า on ตัวนี้นะครับอันนี้คือระบบเขาเรียกว่าการจัดเรียงข้อมูลอัตโนมัติประจำสัปดาห์หรือเราตั้งค่าไว้นะครับให้เรากดตรงนี้ครับว่า change setting ครับคำว่า change setting นะครับกดเข้าไปเลยครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีการ run on schedule เป็น week เห็นไหมนะครับเนี่ยนะครับให้เราติ๊กออกเลยครับเพื่อเราป้องกันไม่ให้มันรันอัตโนมัตินะครับก็ติ๊กออกนะครับแล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับถ้ากดโค้ดได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับตัวฟังก์ชันในการ defragment ในการจัดเรียงข้อมูลอัตโนมัติเนี่ยจะไม่ถูกการใช้งานนะครับจนกว่าเราจะเข้ามาแล้วก็มีการเลือกที่เป็น optimize นะครับคือการจัดเรียงข้อมูลแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเราสามารถปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อป้องกันการจัดเรียงข้อมูลอัตโนมัตินะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ใช้งานสักเดือน 2 เดือนนะครับแล้วก็เข้ามาใช้งานฟังก์ชัน defragment ก็ดีนะในการจัดเรียงข้อมูลเพื่อทำให้ข้อมูลในการจัดเรียงเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่า Solid State บางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องจัดเรียงก็ได้นะครับมีหลายแง่หลายคนพูดหลายแบบนะบางคนบอกว่ามันเร็วอยู่แล้วไม่ต้องไปจัดเรียงมันหรอกบางคนบอกว่าจัดเรียงมาทำให้มันเร็วขึ้นนะครับทำให้วิดีโอทำงานได้เร็วขึ้นนะก็อยู่ที่ความต้องการแต่ละบุคคลนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครกังวลว่า มันจัดเรียงข้อมูลบ่อยจนเกินไปนะครับ อย่างที่บอกว่ามันมีเว็บไซต์บอกว่ามันมีการจัดเรียงข้อมูลอัตโนมัติเยอะกว่าปกตินะครับทำให้ solid state ของเราอาจจะเสื่อมเร็วนะครับ ก็ลองมาปิดขั้นตอนตามนี้ได้เลยครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ